โมชิโมชิสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบเหมือนเดิมกับเกม That's not my neighbor คือ me more ประสบปัญหานะก็คือ เมื่อวานคอม me more พังค่ะ เพราะฉะนั้น me more ก็ต้องโหลดใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วตัว achievement ต่างๆของ me more รวมถึงแรงต่างๆของ me more นะคะ ประวัติต่างๆ หายไปหมดเลย เท่ากับว่าเราจะต้องมา ทำใหม่ทั้งหมดทั้งๆที่ EP ที่แล้วนะคะ เพิ่งจะสรุปไปว่าเราได้อะไรไปบ้างนะคะ โอ้ยงั้นไม่เป็นไรค่ะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเหมือนเราเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะ โอเค ก็ถ้างั้นเราก็ มาเริ่มเล่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะโดยที่ ทุกคนก็จะได้ เห็นเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ด้วยที่แบบ me more กลัวคนดูแบบเบื่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเอาตัดมาเฉพาะที่ตัวพีคๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะ รวมไปถึงตัวที่ ธรรมดาผสมผสมบ้างนะคะ เพื่อให้แบบคลิปไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปเนาะ เพราะว่าเริ่มมีคน บอกว่าอยากได้คลิปยาวๆ <laughs> โอเค ก็ถ้างั้นก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ Good afternoon ว้าว มาคนแรกก็ หน้าเหมือนมากเลยนะคะ คุณ อาโนนะคะ สกิชมิส สกิชมิชนะคะ คุณอาโน สกิชมิช โดยรวม ก็ ดูปกติดีนะคะ เขาเขียนว่าแบบเขาเพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ โดยรวมไม่แย่เลยนะคะ แต่เขาก็อยู่ใน Today List วันนี้นะคะ ขอดูหน้าก่อน หน้าเหมือนนะ เหมือนทุกอย่างเลย ห้องไหนนะ ชั้น2ห้อง1นะคะ โอ้ ชั้น2ห้อง1 เขา มีคิ้วใหญ่นะคะ แล้วก็มีหนวดเป็นทรงโค้งอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็สวมหมวก แล้วก็หน้ากลมนะคะ รวมถึงมี ผมสั้นนะคะ โดยรวมเหมือนมากนะคะ แต่ว่า เรื่องเอกสารอันเนี้ยไม่แน่ใจจริงๆว่า ยังไง แต่ว่าก็เดี๋ยวเราก็ ขอตรวจแบบจริงจังไปก่อนเนาะ เอา achievement Stay Alive ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมาเช็คตัว ID number กันนะคะ 7785 7785 66219อุ้ย กดผิดแล้ว 66219322 นะคะ 322 โดยรวมก็เหมือนนะ ตัวเลข ID ก็ใช่เลย แล้วก็วันหมดอายุกับไม่หมดอายุนะคะ Skishmish Skishmish นะคะ Skishmish นะคะ โดยรวมก็ใช่อ่ะ ใช่เลย ชื่อก็สะกดถูกนะคะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ให้เขาเข้าได้เลยค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ ขั้นตอนใช่ไหม ถ้างั้นก็เปิดประตูให้ฉันหน่อยนะ ไปค่ะ มาท่านต่อไปมา เอ๊ะ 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 เดี๋ยวก่อนนะ คุณเพิ่งเข้าไปไม่ใช่เหรอคะ เฮ้อ คุณตามมาติดๆเลยเหรอ ไม่มี ID นะคะ เฮ้ย ขอโทษทีนะคะ ผมลืมเอาให้ดู เอ๊ะ หรือเมื่อกี้เราจะเผลอปล่อยตัวที่ เป็น doppelganger เข้าไปนะ ไม่หรอกมั้ง 7785 7785 66219 66219 332ฮะ เหมือนมาก แล้วก็ เอ๊ะ หรือว่ารอบที่แล้ว เราดูผิด เหมือนมากนะคะ ไม่มีอะไรที่แปลกเลย เราลองขอ ไอ้นี่ดูดีไหมคะ โอ้เขาเริ่มโชว์ให้ด้วยนะคะ เฮ้ย ทุกอย่างจะเหมือนเกินไปมากแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ก็ไม่หมด <gasps> เกิดอะไรขึ้น My God เอกสารถูก หรือเมื่อกี้ me more จะเผลอปล่อย ตัวปลอมเข้าไป <laughs> ไม่นะ เหมือนมากๆจริงๆนะคะ แต่เขาเพิ่งเข้าไปไม่ใช่หรอ me more ต้อง ตรวจสอบอะไรผิดไปแน่ๆเลยค่ะ แล้วเท่ากับว่าคนนี้ ก็เข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ขอโทษด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าคุณผิดอะไร <laughs> ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าผิดอะไรอ่ะ <sighs> ขอโทษด้วยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะมา3ตัวติดแบบนี้ไม่ได้นะ แต่โชคดีหน่อยนะคะ ว่าตัวนี้คือเราเห็นชัดเลยว่ามันมีอะไรที่แปลกไป คุณดูแปลกๆนะคะ อะไรที่แปลกเหรอ ตาที่3ของฉันน่ะเหรอ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะที่เรามีตา3อัน3มีตาสามดวงสามอัน โอเค เรามีตาสาม เรามีตาสามข้าง เอ๊ะ มันไม่ปกตินะคะ บิ๊กบุย โอ้ คุณลุง ฮัลโหล อะไรคือความหมายของชีวิต จักรวาลแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ก็ จากที่ ไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ แล้วก็ มี พี่ๆที่ใจดีแจ้งมาว่าแบบคำตอบมันคืออะไรด้วยนะคะ ก็เราก็จะทำตามที่เคยสัญญาไว้ใน EP ที่แล้วนะคะ ว่าเราจะทำ ตรงส่วนนี้เนาะ เพราะฉะนั้น คำตอบอันแรกนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าคำตอบคือ 42 เพราะฉะนั้นเราจะตอบ 42 นะคะ ถูกต้อง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของ Australian Animal นั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ย้ายถิ่นฐานคืออะไร โดยรวมก็ คำตอบเป็นชื่อของ เป็นชื่อเฉพาะนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าชื่อเฉพาะอันเนี้ยอ่านว่ายังไงนะคะ แต่เดี๋ยวจะแปะ รูปประกอบไว้ให้ เพราะงั้นก็จะใส่คำตอบเป็น สิ่งนี้นะคะ ถูกต้อง อะไรที่เป็นชื่อของกีฬาที่เราจะสามารถ ต่อยคู่ต่อสู้ของคุณ ไปที่ ต่อยไปที่หน้าของเขาแล้วก็สามารถที่จะ ดึงชิ้นส่วนของเขาออกมานะคะ คือคำพูดของเขาอาจจะดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่ามันมีกีฬาประเภทนั้นอยู่จริงๆบนโลกมานะคะ คือ chess boxing นะคะ ถูกต้อง ต้องพับกระดาษ หนาขนาด 0.01 มิลลิเมตร ขนาดไหนเพื่อที่จะสามารถ อะไรคือระหว่าง The Child and Model อันนี้ คือ me more ไม่แน่ใจว่า มัน เกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ แต่ว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือ 38 ถูกต้อง ความหมายที่ซ่อนอยู่ของ EQEY QBXM MBIA MWXM XUS นะคะ ก็คือ ยูเรนัส ถูกต้อง FSM Global Warming คือภาวะโลกร้อน ที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากข้อเท็จจริง ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 จำนวนที่ลดลง อะไรคือสักอย่างที่ลดลงอะค่ะ โอเคค่ะ คำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ pirate ค่ะ คือ me more ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ That's correct ถูกต้องนะ คุณ สามารถตอบคำถามของฉันได้ทั้งหมดเลย ยินดีด้วย เอานี่ไปเลย เป็นเหมือน เข็มหมุดนะคะ เป็นเข็มหมุดหน้าคุณลุงนะคะ โดยรวมก็น่ารักดีนะคะ เป็นทองแท้หรือเปล่าเนี่ย หนูขอเอาฟันแท้ๆได้ไหม อุ้ยเมื่อกี้มีวิ่งวิ่งตรงนี้ด้วย เอ้า บ๊ายบาย ฮันแน่อย่าเพิ่งทำหน้าโกรธกันนะ เดี๋ยวมาพบกับความสนุกใน EP ถัดไปได้นะคะ แต่ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ